สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาพี่น้องมากินมาม่าเผ็ดเกาหลีครับ พี่น้องนี่ครับ คนละห่อครับ
ขอนะชอ
อ๋อคนละซองห่ออะไร คนละซองครับ มาลุ้นกันครับ พี่น้องว่าใครจะหมดก่อนกันครับ กินกับไข่ต้มผักสลัดนะครับ พี่น้องนี่ครับ
แก้เผ็ดนะคะ
แค่เผ็ดครับ ก่อนกินแลงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ
ขอบคุณมากๆค่ะ มาเลยค่ะ
มาครับพี่น้อง
ลงมือกันเลย
แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ดกันครับ ลุ้นกันครับว่าใครจะหมดก่อนกันครับ น่าจะเป็นน้องมนหมดก่อนครับ เพราะว่าน้องมนเขากินเผ็ด ได้เยอะมากกว่าแรงครับ นี่ครับพี่น้องเส้นเหนียวนุ่มครับ โอ้สุดยอดเลยครับ
นี่เลยค่ะ มาม่าเยอะๆจ้า
คำแรกก็
อุ้ย
เผ็ดๆแล้วนะครับ
ช่องสีแดงนี่เผ็ดกว่าช่องสีดำนะคะ
ใช่ครับ
ถ้าใครกินเผ็ดไม่เป็นนี่แนะนำช่องสีดำนะคะ
เนี่ยสะอึก โทษครับ กินคำเดียวก็สะอึกแล้วครับพี่น้อง
เผ็ดจริงๆนะคะ
ไม่รู้ว่าจะหมดหรือเปล่าครับ เผ็ดจริงๆครับ แต่ว่าไม่เผ็ดเท่ากับมาม่านั่นนะมาม่าอินเดียหรือใช่ไหม อินเดียหรือมาเลเซียก็ไม่รู้ครับ ที่ เส้นลำๆครับพี่น้องโอ้อันนั้น สุดยอดเผ็ดที่สุดใน3โลกเลยครับ นี่ครับไข่ต้ม
เผ็ดจริงๆนะคะ
เผ็ดจริงๆเผ็ดนิดเดียว หมักพริกขี้หนู <laughs> อันนี้ไม่ใช่หมักพริกขี้หนูแล้วครับ
อุ้ย
สุดยอดจริงๆครับ
เผ็ดจนพูดอะไรไม่ออกแล้วค่ะ
จอเลยละ
โอ้ย เผ็ดจริงๆนะคะ
เผ็ดมากครับพี่น้อง น้ำตาไหลครับพี่น้อง
เหมือนแบบว่า ตานี่เริ่ม มืดได้เริ่มมืดนิดหน่อยแล้วนะคะ
ไม่ไหวแล้วครับ น้องมนต์เขากินเผ็ดเก่งกว่าแล้ว เผ็ดจริงๆครับพี่น้อง น้องมนต์เขาชนะครับวันนี้ กินผักเยอะๆเลย กินหมดเลย แรงไม่ไหวครับ
เมื่อกี้ คุณแดงเขาบอกว่าคนละสองช้อน
ไม่เมื่อก่อนเรากินช่องสีลำเนาะ น้องมนสุดยอดเลยครับ กินหมดเลยครับ แต่แลงไม่หมด เพราะว่ากลัวปวดท้องครับ มันเผ็ดมากครับ เดี๋ยวไปเอามาให้พี่น้องดูนะครับ ซอง นี่ครับพี่น้อง ตอนแรกแลงคิดว่ามันไม่เผ็ดมาก เพราะว่าเคยกินแบบนี้ แต่ว่ามันเป็นซองสีดำนะคะพี่น้อง มันไม่เผ็ดมาก ว่าให้น้องมนจะกินคนละสองซอง ทีนี้คนละซองเดี๋ยวแลงก็ไม่ไหวแล้วครับ เผ็ดจริงๆ นะครับ พี่น้องลองไปซื้อกินดูนะครับ สุดยอดจริงๆ ครับ มาม่าอินเลใช่ไหม มาเลเซียหรืออินเลก็ไม่รู้ สีดำๆ อ่ะ อันนั้นเผ็ดสามเท่า อันนี้น่าจะสองเท่าอยู่เนาะ ว่า
ถ้าคนกินเผ็ดไม่เป็น แนะนำเป็นซองสี
ดำเนาะ แบบนี้แต่ว่าเป็นซองสีดำ อันนั้นแลงพอกินได้ครับ แต่ว่าอันนี้แลงเพิ่งกินครั้งแรกครับ เผ็ดจริงๆ ครับ ไม่ไหวครับพี่น้อง กินคำเดียวก็สะอึกแล้วแลง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับคลิปนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องแลงพากินด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆ ครับ
ค่ะ